นอกจากความมั่นใจในเรื่องของสัญญาณของ AIS แล้วนะคะกุ๊กลูกค้าของ AIS มาเป็น 10 ปีค่ะ วันนี้มีความสุขใจมากค่ะ ที่เห็น AIS นะคะ ได้ยกระดับความบันเทิงขึ้นไปอีกขั้น เพราะว่าไปร่วมมือกันกับ Warner Bros. Discovery นะคะ เปิดตัว Max ค่ะ เป็นแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งระดับโลก ยกทัพคอนเทนต์ความบันเทิงชั้นนำทั้งภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ ซีรีส์ยอดนิยม และคอนเทนต์คุณภาพที่หลากหลายมาเลยนะคะ AIS ค่ะ จัดเต็มแพ็กเกจพิเศษ เฉพาะลูกค้าทั้งมือถือและเน็ตบ้าน โดยลูกค้าที่มีแพ็กเกจ HBO Go อยู่แล้วในปัจจุบัน จะได้รับสิทธิ์การใช้งานแพ็กเกจ Max มาตรฐานนะคะ หรือว่า Max Standard ที่จะทำให้สามารถสตรีมคอนเทนต์ได้ต่อเนื่องบนโครงข่ายที่ดีที่สุด แบบไม่มีสะดุดเลย นับถอยหลังพร้อมกันค่ะ วันที่ 19 พฤศจิกายนนี้นะคะ ทั้งมือถือทั้งเน็ตบ้านเลยค่ะ AIS ยังได้มีการจัดเตรียมแพ็กเกจพิเศษให้ลูกค้าได้รับชม Max อย่างจุใจด้วย เริ่มต้นเพียง 99 บาทต่อเดือนเท่านั้นเองนะคะ นอกจากนี้ยังได้ยกระดับประสบการณ์ความบันเทิงบุกบ้านให้สัมผัสคุณภาพเสียงกระหึ่มแบบ home theater ไปเลยค่ะ ด้วยการเปิดตัว Smart Soundbar Power by AIS 3BB Fiber 3 ค่ะ เป็นการเติมเต็มอรรถรสการรับชมคอนเทนต์ให้กับทุกคนในบ้านอีกด้วยค่ะ
Max มีด้วยกัน 3 price plan นะคะ ก็คือ price plan แรกก็คือเริ่มต้นที่ 99 บาท ก็คือเป็น mobile plan นะคะ แล้วก็ 199 นะคะ ก็เป็น standard plan นะคะ ดูได้ 2 device นะคะ 2 อุปกรณ์ อันที่ 3 เลยก็คือเป็น Max Ultimate นะคะ ก็คือดูได้ 4 อุปกรณ์ พร้อมๆกับมี 4K นะคะ แล้วก็ Atmos ค่ะ
ก็จริงๆ มันไม่ใช่เป็นแค่ smart เป็นแค่ soundbar ทั่วไปนะครับ มันเป็น soundbar ที่มี ATV Box นะครับ ก็คือเราได้ มีคอนเทนต์เข้าไปด้วยนะครับ แล้วเรายังผูกAIS Karaoke เข้าไปด้วยครับ
นับเป็นอีกก้าวสำคัญของ AIS เลยนะคะ ที่ได้เชื่อมต่อประสบการณ์ดิจิทัลให้กับลูกค้า พร้อมกับตอกย้ำความเป็นศูนย์กลางการรับชมคอนเทนต์ความบันเทิงชั้นนำที่ใหญ่ที่สุดในไทยด้วยค่ะ สามารถตอบโจทย์ความต้องการของผู้ใช้งานทุกกลุ่มได้ ควบคู่ไปกับการผลักดันการบริการสตรีมมิ่งของเมืองไทย ให้เติบโตอย่างแข็งแกร่งต่อไป นี่แฮปปี้จริง บ้านกุ๊กเนี่ยใช้ทั้งมือถือทั้งเน็ตบ้านเลยค่ะ
อืม อ่ะเพราะฉะนั้นอย่าลืมบันเทิงแบบ Max นะฮะ
แน่นอนค่ะ
นะครับ